สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ และตอนนี้ครับผมยืนอยู่ข้างเจ้า Maserati Grecale ในรุ่น Trofeo เป็นรุ่นที่แรงที่สุดของเจ้า Grecale Maserati Grecale นี้คือรถ SUV รุ่นเล็กที่สุดของ Maserati ในวันนี้ แต่ไม่ได้เล็กแค่รูปร่างนะครับพละกำลังเขามหาศาลนะเจ้า Trofeo คันนี้เนี่ยมีแรงม้ามากถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรโคตรแรงท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าผมไปลองขับเจ้า Grecale นี้มาแล้วที่ประเทศอิตาลี แต่เราได้ไปลองขับในรุ่น จี ที ในประเทศไทยมาเซราติประเทศไทยจะนำเจ้า Grecale มาจำหน่ายใน สอง รุ่นด้วยกัน คือเจ้า จี ที คือรุ่นเริ่มต้น สามร้อย แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัว จี ที นั้นเป็นเครื่อง Mild Hybrid นะครับ แต่เจ้าตัว Trofeo นี้นี่คือเครื่องยนต์สันดาปในล้วนๆ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าโคตรแรงนะครับ และรายละเอียดของเขามีดีมากกว่าเครื่องยนต์อีก เดี๋ยวเราจะพาทุกผู้ชมมาชมรอบคันตัวจริงเสียงจริงที่จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา แต่ตัวนี้เป็นตัวโชว์นะครับมาเซราติประเทศไทยนำเจ้าคันนี้เนี่ยมาโชว์ให้แฟนๆได้รับทราบมาโชว์ให้ลูกค้ามาเซราติได้เห็นตัวจริงกันก่อน เพราะรถที่นำเข้ามาจะนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการตัวพวงมาลัยขวาที่จะส่งมอบเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปนะครับแต่วันนี้เรามาดูกันแบบคร่าวๆนิดหนึ่งในความเป็น Grecale ครับท่านผู้ชมครับเขาได้ซึมซับความเป็นตำนานของมาเซราติมามากมายเหลือเกินในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของเทคโนโลยี ไฟหน้านี้ท่านผู้ชมจะคุ้นหน้าคุ้นตามากเพราะนี่มาจาก เอ็ม ซี ทเวนตี้ ไฟหน้านี้นะแรงบันดาลใจดีไซน์มาจากเจ้า เอ็ม ซี ทเวนตี้ รถซุปเปอร์คาร์คันแรกของมาเซราติเราก็ไปขับกันมาแล้วนะครับที่โมเดนาที่อิตาลีเหมือนกันเจ้า เอ็ม ซี ทเวนตี้ โคตรดีเป็นรถสปอร์ตที่ขับดีมากๆตัวนั้นอ่ะหกร้อยสามสิบ แรงม้าตัวนี้แค่ ห้าร้อยสามสิบ นะแต่ไฟหน้าเป็นแบบเดียวกันนะครับเป็น แอล อี ดี นะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วนี่ดูมีจุดสามจุดมาเซราติตรงนี้ด้วยอ๋อ อยเห็นไหมมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับกระจังหน้ากริลหน้าขนาดใหญ่และนี่เป็นนี่เป็นคาร์บอนนะครับโลโก้ตรีศูนย์ Maserati ขนาดใหญ่นี่ grille เป็นแนวตั้งแบบนี้นี่คือตัว Trofeo จะเป็น grille แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัว จี ที จะ grille แบบนี้หรือเปล่านะแต่ตัวท็อปของ Trofeo ทั้งหมดจะเป็น grille แนวตั้งแบบนี้นะครับนี่เป็นลายอะไรแบบ honeycomb รังผึ้งนะครับเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้นะครับระบบความปลอดภัยไฮเทคตัวนี้มาครบนะครับเพราะอะไรครับเพราะเราเห็น เอ ดี เอ เอส อยู่ด้านหน้าที่บริเวณกระจกบังลมหน้านั้นแน่นอนครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้าระบบเตือนรถออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนมีอยู่ในเจ้าตัวนี้และในความเป็น จี ที ล่ะถ้าเป็นรุ่น จี ที ล่ะจะมีหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับนี่ดูซุ้มล้อด้านข้างนะครับความเป็นเอกลักษณ์ของ Maserati นี่สามจุดนี้มีโอ้โหมีมาให้และ Trofeo ชัดเจนตัวท็อปที่สุดของ Grecale ดูยางโคตรสวยอะยางแม็กนะสีแดงนะครับคาลิเปอร์เบรกสีแดง สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะนี่ขอบ ยี่สิบเอ็ด คือตัวเต็มมาเลยนะครับแล้วแววว่าตัว จี ที ก็มาเป็นตัวเต็มเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นราคาเริ่มต้นแล้วนะแต่เป็นราคาที่เรียกว่า full package มาแล้วนะครับ Maserati ประเทศไทยนะครับทำตลาดเจ้าตัว Grecale เนี่ยคือใส่เต็มมาให้แล้วนะครับถ้าจะเสริมเพิ่มเติมคือความสวยงามเป็น cosmetic แต่ออปชั่นพวกนี้ยางล้ออะไรพวกนี้ใส่เต็มมากระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับนี่เป็นซันรูฟนะตัวนี้เต็มบานเต็มบานที่เราไปขับที่อิตาลีมาต้องเปิดครับเพราะเมืองนอกหนาวเหลือเกินต้องเปิดกระจกต้องเปิดซันรูฟไว้ให้แสงแดดเข้ามาแต่บ้านเราอากาศคนละแบบกันปิดให้สนิทไว้แล้วกันและความโดดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Grecale คือนี่มือจับของเขาจะซ่อนอยู่ในตัว body นะครับล้วงมือไปและเปิดจ้ะนี่ไม่มีดึงออกมาให้มาเกะกะสายตานะทุกอย่างถูกซ่อนไว้ใน body ตัวฝานี้หมดนะครับและตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์เปิดปิดนี่จะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงขอบด้านนี้ตัว Trofeo เนี่ยจะใช้วัสดุที่ดีที่สุดของแต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับนี่เป็นหนังแท้นะครับและนี่เป็นลายคาร์บอนเหลืองตัดมาแบบนี้สีเหลืองโคตรสวยเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงตัวเต็มของเขานะครับนี่มือเปิดประตูจะอยู่นี่ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับของผมนะครับตัวเปิดประตูจะกดตรงนี้นะครับนี่หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้จะเปิดได้สองจุดนะตรงนี้ก็เปิดได้ตัวนี้ใช้กดเอาตรงนี้ใช้ดึงขึ้นมานะครับนี่สามารถเปิดได้สองทางวัสดุโคตรดีเลยดูดูเป็นหนังแท้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งและนี่อีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะของ Grecale Grecale คือรถ SUV ขนาดเล็กที่สุดของ Maserati แต่อะไรครับท่านผู้ชมครับแต่มีการดีไซน์ประตูด้านหลังประตูด้านท้ายให้มีขนาดกว้างเพื่อให้ผู้โดยสารตอนหลังเข้าออกได้สะดวกผมได้ไปคุยกับทางวิศวกรของทาง Maserati ที่อิตาลีแล้วนะครับเขาบอกว่า Maserati เนี่ยต้องการให้ผู้โดยสารทั้งตอนหน้าตอนหลังเนี่ยมีความสบายมากที่สุดความสปอร์ตมีให้แน่นอนความสนุกในการขับมีให้แน่นอนแต่ความสบายของลูกค้าต้องเยอะที่สุดด้วยนี่ดู ภายในเท่ป่ะกระจกโอ้โหบานเบิ่มโอ้โหดูลายเท่มากเท่มากนะตัดเออนี่เหมือนกันปุ่มเปิดประตูแต่ด้านหลังนี่จะมีแค่ตัวเดียวนะครับจะไม่มีสลักบริเวณนี้จะมีแค่ตัวปุ่มเปิดปิดนี้เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งกันแต่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันก่อนและเอกลักษณ์สำหรับรถรุ่นใหม่ๆของ Maserati ก็คือโลโก้ที่อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะไม่มีคานเสามาตรงนี้แล้วแต่โลโก้จะถูกฝังไว้ในตัว body รถเลยตัวตรีศูนย์ตัวนี้นะเฮ้ยตัวนี้จะไม่มีสีฟ้านะเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์ mild hybrid แต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปในล้วนๆโอ้โหแรงๆนะครับซีรีส์ยางเท่ากับซีรีส์ยางตัวหน้าไหมใช้ Potenza Sport นะ สองเก้าห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ ยางหลังใหญ่กว่ายางหน้าแต่แม็กมันสวยนะโคตรสวยเลยอะไฟท้ายครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้า จี ที สามพันสอง ใช่ไหมบอกแล้วรถคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถในระดับตำนานทั้งสิ้นเป็น แอล อี ดี Grecale Grecale เนี่ยมาจากอะไรครับท่านผู้ชมครับ Grecale เนี่ยเป็นชื่อลมเพราะ Maserati เนี่ยรถรุ่นต่างๆของ Maserati เนี่ยมาจากชื่อลมทั้งสิ้น Ghibli ก็เป็นชื่อลม Levante ก็เป็นชื่อลมนะครับ Grecale ก็เป็นชื่อลมลมมาจากทะเลทางเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือชื่อลมนะแล้วถ้าไปไปนี่ชื่อลมหมดโลกทำไงวะเนี่ยมาเซราติจะตั้งยังไงอะ ไฟฟ้านะนี่ครับนี่คือภายในที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขาใหญ่มากมีที่บังสายตานะครับหลบได้นะปรับพับเบาะตรงนี้ได้นะปรับพับซ้ายขวานะนี่สี่สิบนี่หกสิบนะครับราบไปเลยเกือบเกือบราบนะมีชันขึ้นไปนิดหน่อยนะครับโคตรเท่นะ และเมื่อกี้ลืมโอ้โหนี่ดูดู ดู diffuser ตรงนี้โอ้โห ในวันที่เราไปขับกันที่ประเทศอิตาลีผมก็ไม่ได้ขับเจ้า Trofeo ผมขับเจ้า จี ที นะครับมันก็จะแต่งไม่ได้เทพอย่างนี้ไม่ได้แต่งสวยขนาดนี้นะครับเนี่ยดูท่อท่อสี่ตัวโคตรเท่เลยกล้องมองหลังตัวนี้กล้องมองรอบคันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมบอกแล้วระบบความปลอดภัยไฮเทคมาเต็มที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า Grecale กันครับ ครับนี่คือตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับท่านผู้ชมครับเบาะนอกจากปรับพับจากด้านหลังแล้วยังสามารถมีสลักนะครับตรงนี้ปรับพับได้ด้วยนะให้ความสะดวกสบายเต็มที่อยู่แล้วแล้วดูนี่หนังแท้โอ้ลายเดินได้สีเหลืองนะครับมีโลโก้ Maserati ที่หัวหมอนด้วยนะครับมันจะเตี้ยๆหน่อยเพราะเขาเป็น SUV ในกลุ่มที่เป็นสปอร์ตนะครับ นี่มือจับนี่ ที่พักแขนพอดีเลยเบาะปรับเอนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับมาแบบ fix มาอยู่แล้วนี่หุยเฮ้ยแต่โคตรนิ่มเลยว่ะโอ้ยนิ่มมากนิ่มมากโอ้ยนิ่มดีเลยอ่ะโอ้ยนึกว่าจะนั่งไม่สบายตัว จี ที นั่งไม่สบายเท่าอันนี้บอกได้เลยเอ้ยนี่นั่งสบายว่ะแอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งโซนมีมาให้ออโต้ด้วยนี่ช่องแอร์มีให้ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ยู เอส บี ซี หนึ่งให้ให้มาครบเว้ยนี่ดูที่เก็บของโหซองแข็งตึกนะครับแล้วดูขอบข้างประตูดูเลยนั่งสบายมากและนี่ บานมาถึงนี่เนี่ยหลังคาไงให้มาครบครันจริงๆปะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าครับเทพๆอยู่ด้านหน้าครับท่านผู้ชม นี่ครับภายในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะ โอเคโอ้โหนั่งสบายกับตัวที่เราไปขับที่อิตาลีตัวนี้ราคาเพิ่มเข้าไปก็เกือบเกือบเท่าตัวกันนะนะระหว่าง จี ที กับ Trofeo แน่นอนแรงม้าต่างกันแต่ความต่างอยู่ที่ภายในด้วยเบาะแม่งโคตรดีเลยว่ะโหและนี่พวงมาลัย multifunction Start Stop Engine อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นโหมด Drive Mode ใช้หมุนนะครับเลือก Drive Mode ด้านขวานี่ Adaptive Cruise Control นี่อยู่ตรงนี้เลยด้านซ้ายเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงกันดูหน้าจอหน้าจอนะครับหน้าจอดิจิตอลนะขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สิบสองจุดสาม นิ้วนี่ แปด นิ้วหน้าจอดิจิตอลมี สาม หน้าจอหน้าจอมาตรวัดหน้าจอกลางหน้าจอตัวนี้และสิ่งที่เป็นบุคลิกเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนี่ นาฬิกามาเซราติที่อยู่ตรงนี้แต่เนี้ยเป็นดิจิตอลแล้วนะครับไม่ได้เป็นเรือนเข็มแบบสมัยก่อนแต่เป็นดิจิตอลแล้วและตัวนี้หน้าจอนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นเข็มทิศได้เป็นนาฬิกาได้แล้วก็เป็น power off อะไรต่ออะไรได้ด้วยสวยมากหน้าจอตรงด้านล่างนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของแอร์นะแล้วก็เราก็เปิดปิดหน้าจอนี้ให้และสามารถเปิดปิดหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับยกปรับสูงต่ำได้สี่ระดับเฮ้ยโอเคแล้วดูดิโอ้โหที่เก็บของเล็กๆน้อยๆเขาเปิดเป็นแบบ butterfly นะครับท่านผู้ชมนี่ปีกผีเสื้อนี่ใช้อย่างนี้สวยๆนะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มีมาให้นะครับนี่เป็นลาย Kevlar แต่มันไม่ใช่ Kevlar นะแต่เป็นลายสวยดีนะครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วนี่ที่เก็บของขนาดใหญ่นะมี power outlet ให้หนึ่งช่องในนี้แล้วดูดิดูดีไซน์พวกนี้ดิช่องแอร์นะครับช่องแอร์นี่เปิดปิดใช้หมุนอย่างนี้นะใช้หมุนอย่างนี้นะนี่ใช้เป็นปุ่มหมุนอย่างนี้นะครับเท่มากๆดูวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะนี่มี paddle shift ให้คุณนะครับในรุ่น จี ที ก็มี paddle shift นะในรุ่น Trofeo ก็มี paddle shift เหมือนกันครับตรงหน้าอ่าและแผงตรงนี้จะเป็นแผงคำสั่งสำหรับการเปิดปิดตัวหลังคานะครับโหเนี่ย นี่ขนาดบังสายตานี่ยังนุ่มมือเลยอ่ะเอ้ยโอเค อ๋อไม่มีไฟว่ะ เออเฮ้ยอันนี้ไม่ได้สังเกตตัวที่เมืองนอกมีหรือเปล่าแต่นี้ไม่มีไฟมีไฟมีไฟนี่แต่ไม่ติด นะครับมีไฟอยู่มีไฟอยู่อันนี้มีไฟไหมเดี๋ยวดูก่อนอ๋อมีไฟครับแต่ว่ารถเราไม่ได้ติดนะเฮ้ยโอเคนะดูดิการวางตำแหน่งมือการวางตำแหน่งอะไรเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปนอกรถดีกว่ามาสรุปกันว่ารถคันนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Grecale Trofeo รุ่นท็อปที่สุดของ Maserati Grecale ในวันนี้ เครื่องยนต์สันดาปในล้วนๆนะ วี หก Twin Turbo อยู่แล้ว ความแรงอย่างที่บอกให้ทราบครับ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า หก หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มันแรงมาก ๆ ผมไปขับเจ้า จี ที ที่อิตาลียังบอกว่าแรงเลยนะครับ ตัวนั้นแค่ สามร้อย ม้าเป็น Mild Hybrid แต่ตัวนี้เครื่องยนต์ล้วนๆ เสียงตัวนี้เพราะมาก ๆ เพราะเราได้ยินเสียงตัวนี้ที่สนามแข่งที่อิตาลีแล้ว แต่วันนี้มันมาอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ได้สตาร์ทรถให้เห็นนะ แต่บอกได้เลยว่าเสียงท่อโคตรเพราะในความเป็น Trofeo เสียงนี้ตัวจริงเสียงจริง ทางท่าน ซี อี โอ ของ Maserati นะครับได้บอกกับเราที่ประเทศอิตาลีว่าเฮ้ยความเป็น luxury ของ Maserati คืออะไร เขาบอกว่าความเป็น luxury ของ Maserati นั้นก็คือลูกค้าสามารถบอกความต้องการบอกความชอบของตัวเอง เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยกลายเป็นงานศิลปะของคุณ รถ Maserati ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะเท่านั้น แต่ Maserati คืองานศิลปะส่วนตัวของลูกค้าแต่ละท่าน คุณสามารถ config ได้ คุณสามารถเลือกสรรในสิ่งที่คุณต้องการได้ในแต่ละส่วนในแต่ละ part ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกได้หมด ถ้าคุณเป็นเจ้าของยนตรกรรม Maserati นั่นหมายความว่าคุณเป็นเจ้าของงานศิลปะหนึ่งชิ้นที่สามารถพาคุณไปไหนมาไหนก็ได้ นั่นคือความเป็น Luxury Brand ของ Maserati และถ้าคุณผู้ชมนะครับ เป็นแฟน Maserati สั่งเจ้า Maserati Grecale คันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Trofeo หรือ จี ที หก เดือนได้รับรถเพื่อแลกกับงานศิลปะที่เป็นยนตรกรรมสำหรับตัวคุณเองครับ ใครหลาย ๆ คนสามารถที่จะมีซุปเปอร์คาร์ได้ สามารถที่จะมีรถแพง ๆ ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะมียนตรกรรมที่เป็นงานศิลปะเฉพาะของตัวคุณเองได้ แต่มีได้ในเจ้า Maserati ครับผม และวันนี้ autolifethailand.tv และผมนิธิ ท้วมอุดมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Maserati Grecale Trofeo คันนี้นะครับ หรือจะเป็นรุ่น จี ที ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ผมนิธิ ท้วมอุดมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ